สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูสิบโรคที่พบบ่อยในแมว เพื่อที่เราจะได้ดูแลเจ้าเหมียวที่บ้านให้มีสุขภาพดี และห่างไกลจากโรคภัยต่างๆค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ว่ามีโรคอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง โรคทางเดินหายใจส่วนต้น โรคทางเดินหายใจในแมวพบได้บ่อย โดยเฉพาะในแมวที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เช่นแมวเด็กและแมวสูงวัย มีอาการเหมือนหวัด เช่นน้ำมูกไหล ไอ และจาม ควรรีบพบสัตวแพทย์หากแมวมีอาการเหล่านี้คะ ข้อที่สอง โรคเหงือกอักเสบ แมวหลายตัวอาจมีปัญหาเหงือกอักเสบหากไม่ได้ดูฟันอย่างดี ทำให้แมวมีอาการเนื้อเหงือกแดง เจ็บปาก หรือแม้กระทั่งไม่อยากกินอาหาร โรคนี้อาจลุกลามจนต้องถอนฟันในบางกรณีค่ะ ข้อที่สาม โรคไต โรคไตเป็นโรคที่พบบ่อยในแมวสูงวัย แมวที่เป็นโรคนี้จะมีอาการปัสสาวะบ่อย ดื่มน้ำมาก และน้ำหนักลด ควรพาแมวไปตรวจสุขภาพไตประจำปี โดยเฉพาะแมวที่อายุมากค่ะ ข้อที่สี่ โรคเบาหวาน แมวที่เป็นเบาหวานจะมีพฤติกรรมการกินและการดื่มน้ำผิดปกติ รวมถึงน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว โรคนี้ต้องได้รับการรักษาจากสัตวแพทย์และการจัดการอาหารที่เหมาะสมค่ะ ข้อที่ห้า โรคหัดแมว หรือ Feline Panleukopenia โรคหัดแมวเป็นโรคไวรัสรุนแรงที่เกิดจากไวรัสพาโว ทำให้แมวมีไข้สูง อาเจียน และท้องเสีย โรคนี้แพร่เชื้อได้ง่ายและรุนแรงมาก ดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ข้อที่หก โรคทางเดินปัสสาวะส่วนล่างหรือ เอฟ ยู ที ดี โรคนี้เกิดจากการอักเสบในทางเดินปัสสาวะ ทำให้แมวปัสสาวะลำบาก ปวดขณะปัสสาวะ และอาจมีเลือดปน การให้แมวดื่มน้ำเพียงพอและอาหารที่เหมาะสมจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคนี้ค่ะ ข้อที่เจ็ด โรคลูคีเมียแมว หรือที่เรียกว่า Feline Leukemia Virus อี แอล วี นะคะ เสียงบรรยาย โรคลูคีเมียแมวเกิดจากไวรัสที่สามารถส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของแมว ทำให้แมวติดเชื้อและป่วยง่ายขึ้น โรคนี้ป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนค่ะ ข้อที่แปด โรคพยาธิในทางเดินอาหาร เสียงบรรยาย แมวสามารถติดพยาธิจากอาหารหรือสิ่งแวดล้อม ทำให้มีอาการท้องเสีย อาเจียน และน้ำหนักลด ควรพาแมวถ่ายพยาธิตามคำแนะนำของสัตวแพทย์เพื่อป้องกันปัญหานี้ค่ะ ข้อที่ เก้า โรคผิวหนังจากเชื้อรา เสียงบรรยาย เชื้อราบนผิวหนัง แมวทำให้เกิดแผลวงกลมที่ขนหลุด แมวอาจมีอาการคันหรือแผลตกสะเก็ด การรักษาโรคเชื้อราต้องได้รับการรักษาจากสัตวแพทย์อย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่ สิบ โรคหัวใจ เสียงบรรยาย โรคหัวใจในแมวอาจเกิดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น ทำให้แมวมีอาการหอบ เหนื่อยง่าย และอ่อนเพลีย โรคนี้ต้องการการดูแลรักษาโดยสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ ห้า Outro เสียงบรรยาย นี่คือสิบโรคที่พบบ่อยในแมว หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลดีๆ เพื่อการดูแลแมวที่บ้านให้แข็งแรง และห่างไกลจากโรคเหล่านี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อรับชมสาระดีแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ